要长相守，也要听此刻虫鸣。
อืม ป้าตู้
เจ้าค่ะ
นี่เป็นสมุดรายชื่อบรรดาสตรีที่เข้าร่วมงานเลี้ยงวันนั้น หยิบไป ท่องให้ขึ้นใจ
เจ้าค่ะท่านแม่
เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้าร่วมงานแบบนี้ในฐานะนายหญิงใหญ่สกุลสวีจำไว้ อย่าเสียมารยาท สายตาของฮูหยินพวกนั้น โหดเหี้ยมที่สุด
เจ้าค่ะท่านแม่ กลับไปข้าจะเตรียมตัวให้พร้อม
เช่นนั้นก็กลับไปเตรียมตัวเถอะทุกคนกลับเถอะ
เจ้าค่ะ
ป้าตู้ สืออีเหนียงยังถือว่าสงบนิ่ง ไม่ลำพองใจและไม่ตื่นตระหนก แต่ว่าเหลียนฝาง วันนี้ทำให้ข้าแอบผิดหวัง
ไทหูหยินท่านอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปเลย พวกเรานะจับตาดูกันอีกหน่อย
เฮ้ย
จวนจงซานโห
เชิญ ไทหูหยินมาแล้วเชิญ
ไท่หูหยินสวี
ไทหูหยินสวีมาแล้วขออภัยที่ไม่ได้ต้อนรับเจ้าค่ะ
<laughs> ฮูหยินถังก่อนนี้เจ้าเคยเจอแล้วนี่คือลูกสะใภ้สี่จวนข้า
สืออีเหนียงคารวะฮูหยินถัง
ฮูหยินสี่สวัสดีรีบเข้าเรือนเถอะพี่น้องคนกันเองคุ้นเคยกันทั้งนั้นไปเจ้าค่ะ
ไทหูหยินสวีมาแล้ว
ไทจวินสวัสดีฮูหยินทุกคนข้าขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักนี่คือลูกสะใภ้สี่จวนข้า
โอ้ไม่เจอกันนานลูกสะใภ้คนนี้สาสวยมีเสน่ห์ขึ้นทุกวัน <laughs> เห็นทีสกุลสวีช่างบำรุงคนเสียจริง
เป็นท่านแม่ที่เอ็นดูข้าออกหน้าด้วยตัวเองทุกเรื่องคอยช่วยข้าแก้ไขปัญหาข้าถึงมีท่าทีเช่นนี้ได้ถ้าจวินเจิ้งยังคงสวยไม่สางเลยนะเจ้าค่ะข้าว่าจวนโกกงต่างหากที่บำรุงคนมากกว่า
อืม
ถูกต้องข้าว่าแล้วเชียวผู้หญิงผู้เฒ่าจวนข้าเนี่ยสวยวันสวยคืนเป็นเพราะอย่างนี้นี่เอง
พวกเจ้าหยอกล้อข้าเล่นสินะใช่ไหม
เอาเถิดเอาเถิดเข้าไปคุยในเรือนเถิด
เชิญ
ไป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 เจ้าค่ะเชิญเลย
อืม
ดีจริงๆ
อินะเจ้าค่ะ
เฮ้ย คนคนนั้นเป็นฮูหยินเสนาบดีโจกรมพิธีการที่กำลังพูดคุยกับนางคือลูกสาวของนาง
งามจริงๆเลย